สวัสดีครับผมพบกับรายการ AqualifeChannel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะก็สถานการณ์อย่างที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิดนะครับผมก็สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจทุกภาคส่วนนะครับผมในการเลี้ยงกุ้งก็เช่นเดียวกันนะครับผมทำให้ราคากุ้งไม่มีเสถียรภาพแล้วก็ตกต่ำนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถส่งออกกุ้งไปที่ประเทศจีนได้นะครับผมจากนโยบายการปิดประเทศอะไรต่างๆที่ผ่านมาตอนนี้นะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในบ้านเราเนี่ยครับก็ประสบปัญหานะครับผมประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ราคากุ้งตกต่ำทั้งกุ้งขาวและกุ้งก้ามกรามเนื่องจากไม่สามารถมีตลาดระบายออกไปได้นะครับผมและตอนนี้วิธีเดียวที่เราจะสามารถทำให้เราสามารถอยู่รอดในอาชีพได้ก็คือการปรับตัวเพื่อลดต้นทุนนะครับผมเพื่อให้เราสามารถอยู่รอดในอาชีพนี้ต่อไปได้ครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งขาวปนก้ามกรามที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมซึ่งฟาร์มนี้ทางเจ้าของฟาร์มเขามีแนวคิดในการลดต้นทุนที่ดีเลยนะครับผมในการที่ว่า ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใช้อาหารเลี้ยงกุ้งที่ลดปริมาณโปรตีนลงมาเพื่อลดต้นทุนเดี๋ยวเราจะไปพบกับเกษตรกรไปนั่งคุยกันเลยนะครับว่าเกษตรกรของทางที่นี่นะครับมีวิธีการหรือแนวคิดในการลดต้นทุนอย่างไรบ้างครับผมเราไปชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับผมก็อยู่ที่ เวิร์กนะครับบ่อกุ้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยในเรื่องของวิธีการเลี้ยงแนวทางการเลี้ยงกุ้งขาวผสมกุ้งก้ามกรามที่ต้องลดต้นทุนเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ครับผมสวัสดีครับพี่อภาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ครับเราอยู่กับทางเจ้าของบ่อนะครับตรงนี้ครับผมอยากจะให้พี่อภาแนะนำตัวนิดนึงครับผม
พี่อัมพาบัวทองค่ะ
ครับ
เป็นคนที่นี่เลยค่ะเป็นคนกำแพงแสนเนี่ยค่ะ
เป็นคนที่นี่เลย ครับผมเลี้ยงกุ้งมานานยังครับพี่
3 ปีค่ะ
3 ปีเองเหรอครับ
ค่ะ
ผมนึกว่าผมตอนผมคิดว่านานกว่านี้
3 ปีค่ะ
แล้วอยากจะทราบถึงจุดเริ่มต้นว่าทำไมพี่ถึงเข้ามาประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งครับผม
ก็ราคาข้าวมันตกต่ำอะค่ะ เมื่อก่อนก็ให้พี่สาวทำ เขาไม่ทำก็ปล่อยพื้นที่ไว้ว่างเปล่า ก็เลยลองมาทำกุ้งดูอะค่ะ
หมายถึงว่าพื้นที่บ่อกุ้งข้างหลังรอบๆเราเนี่ย
ทั้งหมดนะคะ เมื่อก่อนเป็นนาข้าวทั้งหมดเลยค่ะ
3 ปีแล้วเป็นนาข้าว
ใช่ค่ะ
แล้วราคาข้าวตกต่ำก็เลยมาเลี้ยงกุ้ง
ใช่ค่ะ
ครับผมทำไมพี่ถึงคิดว่าเรามาจับอาชีพการเลี้ยงกุ้งเพราะว่าอาชีพเกษตรอื่นๆก็มีเยอะ
ตอนนั้นคนเลี้ยงยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ราคาก็ดีด้วย
ตอนนั้นราคาดีคนเลี้ยงไม่เยอะแต่ว่าเราเลี้ยงเป็นไหมพี่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ ไม่เป็นค่ะ
แล้วทำไมเราถึงกล้า
ก็ศึกษาก็แฟนเขาก็เป็นคนที่ชอบศึกษา ก็ค้นหาใน YouTube คุยเข้ากลุ่มกับพวกคนเลี้ยงกุ้งกลุ่มดังๆอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ติดต่อพวกพี่ๆเขาหลายๆที่
ครับผม
แล้วเราก็มาศึกษามาทดลองเองค่ะ ก็ที่บอกก็จะเน้นพวกจุลินทรีย์เป็นหลัก
ก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมตอนนั้นละ
แต่แรกๆเลยก็โอเคเลยนะคะ ทำครั้งแรกเลยก็โอเคเลย
หมายถึงว่าเลี้ยงขอบแรกเลยก็ไปได้ดีเลย
ใช่ค่ะตอนแรกเปิดแค่บ่อเดียว
ครับ
ตัวนี้ก็ปล่อยเป็นที่โล่งไว้
หา ครับพี่แล้วตรงนี้คือสถานการณ์ราคากุ้งการเลี้ยงกุ้ง3ปีที่แล้วกับณวันนี้แตกต่างกันไหมพี่
ราคาแตกต่างกันเยอะค่ะแต่ถ้าพูดถึงกำไรก็เหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าเราจะลดต้นทุนการผลิตได้เท่าไหร่
อืม หมายความว่า3ปีที่แล้วเนี่ยราคากุ้งดีแต่ว่า
ใช่ค่ะ
กำไรเราก็ได้เท่านี้หมายเราได้แต่ว่าปีมาถึงณปัจจุบันเนี้ยราคากุ้งอาจจะราคากุ้งไม่ดีเลยแต่เราก็ยังได้กำไรพอๆกับ3ปีที่แล้วอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเราก็ต้องหาอะไรมาลดต้นทุนของเราค่ะ
ก็คือของพี่อำภาคือเราเน้นในเรื่องของการลดต้นทุน
ใช่ค่ะ
เรื่องของการเลี้ยง
ใช่ค่ะ
อืมครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปเจาะในการลดต้นทุนผมถามนิดนึงครับผมในเรื่องของการจัดการทั่วไปก่อน
ค่ะ
ครับของฟาร์มพี่อำภาเนี่ยตรงนี้คือเรามีการเตรียมบ่อยังไงบ้างพี่ก่อนที่เราจะลงกุ้ง
อ๋อก็
หลังจากเราจับกุ้งไปแล้ว
จับไปแล้วก็หว่านปูนนะคะ
ครับ
หว่านปูน แล้วก็ปล่อยบ่อทิ้งไว้ประมาณ2 สัปดาห์ค่ะประมาณ14-15 วัน
ตากบ่อไว้ประมาณ 2อาทิตย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วถึงจะสูบน้ำเข้าสูบน้ำเข้าแล้วก็ลงจุนให้หนักๆไปเลยเอาแบบน้ำล้มไปเลย
อืม หมายถึงว่าให้น้ำใสๆไปเลยเหรอครับน้ำล้ม
เอาเป็นน้ำล้มเป็นสีน้ำตาลไปเลยค่ะ
เอาเป็นสีน้ำตาลไปเลย
ใช่ค่ะ
อืมครับตรงนี้พื้นที่นี้ความเค็มมีไหมครับพี่
ไม่มีค่ะศูนย์ค่ะ
อันนี้ความเค็มศูนย์เลยเหรอครับเป็นน้ำจืดสนิท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮครับผมโอเคพอเราตากบ่อแล้วดันน้ำเข้าลงจุลินทรีย์ไปแล้วจุลินทรีย์เราใช้จุลินทรีย์ยังไงครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช้พวกประมงอะค่ะ
เป็นจุลินทรีย์ปมแล้วก็มาหมัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะหมักขยายเชื้อเอา
ขยายเชื้อเอาตามคำแนะนำของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีที่ใช้ประจำนะคะคือประมงกับของบริษัท
ครับก็ ในส่วนของจุลินทรีย์เนี่ยเราลงจนน้ำเป็นสีน้ำตาลเลย
ใช่ค่ะลงเข้มๆเลยค่ะอย่าง
ครับ
ที่แบคโตแซกที่ใช้อยู่อ่ะเขาให้ใช้เท่าไหร่ขีดหนึ่งใช่ไหมแต่พี่ลง1ซองเลย1 กิโลเลย
อ๋อ ครับ
ต่อ 1 บ่อ
อืมครับ แล้วในส่วนของตัวที่ว่าพอเราลงเนี่ย เราลงเราเตรียมน้ำเตรียมบ่อเนี่ยเราเตรียมขั้นตอนการเตรียมมีเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกไหมครับผม
ไม่มีค่ะก็ใส่แค่นี้แล้วก็จุลินทรีย์ฆ่าเชื้ออีกตัวหนึ่ง
ก็ คือฆ่าเชื้ออีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
จะลงนี่เสร็จแล้วก็ลงฆ่าเชื้อ
ครับ
แล้วก็เตรียมกุ้งมาปล่อยได้เลยแล้วก็ลงแร่ธาตุ
ครับผม ครับกุ้งที่ปล่อยเนี่ยเรามีลำดับการปล่อยยังไงเพราะว่าเราเลี้ยงกุ้งขาวผสมก้ามกรามต้องมีลำดับการปล่อยยังไงบ้างครับ
ก็ต้องปล่อย กุ้งก้ามกรามก่อนนะคะให้ได้สัก20กว่าวันถึง1เดือนนะคะแล้วค่อยลงกุ้งขาวตาม
ครับ หมายถึงว่าเราปล่อยกุ้งก้ามกรามลงไปก่อนประมาณ 20วันถึงเดือนหนึ่งเราค่อยปล่อยกุ้งขาว
ใช่ กุ้งขาวตามค่ะ
เออนี่แปลกเพราะว่าปกติผมจะเจอเขาว่าเขาปล่อยกุ้งขาวไปก่อนแล้วค่อยปล่อยก้ามกรามตามไป
ไม่งั้นมันจะโตไม่ทันกันนะคะ
โตไม่ทันกัน
ใช่ถ้าปล่อยกุ้งขาวก่อนถ้ากุ้งขาวมีปัญหาขึ้นมาก้ามกรามไม่โต
ครับ
เราก็ต้องจับ
ครับผม
ก็ไม่ได้ราคา
อ๋อครับผมก็คือว่าปัญหาคือเดี๋ยวโตไม่ทันกัน
ใช่ค่ะส่วนมากเขาจะปล่อยก้ามกรามก่อน
ครับ
แล้วขาวทีหลัง
ครับผมในส่วนของตัวที่ว่าที่เราจะปล่อยกุ้งอะที่เรื่องของการลดต้นทุนที่ว่าอัตรารอดก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
ในการคัดเลือกสายพันธุ์กุ้งทั้งกุ้งขาวกุ้งกุลากุ้งก้ามกรามเนี่ยครับผม มีความสำคัญยังไงบ้างแล้วพี่มีหลักเกณฑ์ในการเลือกลูกกุ้งยังไง
ก้ามกรามก็ต้องเลือกฟาร์มที่มันดีๆอะค่ะ ที่เขามีแบบรับประกันเราว่าลงแล้วถ้ามีตายแล้วเคลมให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กุ้งขาวเราก็ต้องดูฟาร์มที่เขาตรวจโรคอะค่ะถ้าเขาตรวจโรคผ่านเราก็โอเค
อืม
เพราะเคยเอามาทดลองนะคะอย่างงานมันกุ้งอะ เขาแถมเยอะก็เลยเอามาทดลองว่าขอทดลองก่อน5,000ตัว
ครับ
เรามาส่งตรวจโรคไม่ผ่านเราก็ไม่เอา
หมายถึงกุ้งก้ามกรามใช่ไหมกุ้งขาวเนี่ยครับ
กุ้งขาว ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรารู้จักกับพี่ที่แลบอะไรเงี้ยเราส่งให้เขาส่งตรวจให้อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไม่ผ่านเราก็ไม่เอา
ก็คือเราต้องเลือกจากฟาร์มที่เชื่อถือได้
ใช่ค่ะแล้วก็ตรวจโรค
แล้วก็ ผ่านการตรวจโรค
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คืออัตรารอดของกุ้งเนี่ยส่งผลต่อต้นทุนเราด้วยไหมครับพี่
ใช่ค่ะแน่นอนเลยค่ะ
มากไหมครับตรงนี้
มากค่ะมากถ้าเราติดดีมันก็ มีกำไรอยู่แล้วถ้ากุ้งไม่ติดเราเลี้ยงไปหว่านแต่อาหารก็แค่นั้นนะคะ
อืมเพราะว่าถ้าติดดีอัตรารอดดีก็พอเป็นกุ้งเนื้อเราจับขึ้นมาเราก็ยิ่งได้เขาเรียกว่ายิ่งได้
ใช่ค่ะ
จำนวนปริมาณกุ้งมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับผมตรงนี้คือเราปล่อยกุ้งก้ามกรามไปก่อนที่ไซซ์ประมาณไซซ์รวมใช่ไหมครับ250ตัวถึง300ตัวโลครับ
ใช่ค่ะจะใช้ไซส์เนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไซส์เล็กกว่านี้เราต้องเลี้ยงก้ามกรามนาน
อืม
อย่างน้อย45วันถ้าเราใช้ไซส์เล็กอะค่ะ
ครับแต่นี้เราใช้แค่ประมาณ210ตัวโลถึง 300ตัวโล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปล่อยไปบ่อของพี่เป็นบ่อกี่ไร่ครับพี่
ตรงนี้3ไร่นี่4ไร่3งาน
ครับ
บ่อนี้ก็ลงไป100โลบ่อนี้ก็ลงไป150โลค่ะ
อืมครับผมแล้วในช่วงที่ว่าเราปล่อยก้ามกรามลงไปแล้วเนี่ยครับผมในเรื่องของตัวการจัดการอาหารเราให้อาหารยังไงบ้างพี่
ก็ถ้าก้ามกรามอย่างเดียวพี่แค่ให้แค่วันละมื้อ
ครับ
ก็ใช้ออนไลน์ 3P แหละค่ะ
ครับ
คลุกกับโปรตีนแล้วก็แร่ธาตุที่บ่อจะไม่เน้นแร่ธาตุใส่น้ำจะเน้นคลุกอาหารให้ทานนะคะ
ครับเน้น
เพราะเขาจะได้เต็มๆเพราะมันจะช่วยลดต้นทุนเราด้วยค่ะ
อืมครับผมก็เน้นคลุกอาหารให้ทาน ครับผม
แล้วกุ้งก็จะโตเร็วก้ามกรามทุกไฟที่ขายมันก็มีโตทั้งนั้นนะคะเขาไม่โตกันแต่ของเราโต
ครับ ครับมีปริมาณอาหารที่เราให้ไหมครับอย่างเช่นบ่อนี้ลง100โลเนี่ยเราให้อาหารเนี่ยวันละมื้อเนี่ยวันหนึ่งเราให้ประมาณเท่าไรครับผม
100 โลนี่มื้อแรกจะให้แค่4 โลแค่นั้นค่ะ เราก็จะดู เช็คที่ยอด้วยค่ะ
เช็กที่ยอ
ใช่ค่ะยอฝาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เท่ากับอาหาร2 โล
ครับ ก็ใช้ 2ฝา
ตอน 1 ฝาต่ออาหาร2 โลค่ะ
อ๋อ1 ฝาต่ออาหาร2โล
ใช่ค่ะหรือว่าใช้ช้อนตวงก็ได้ค่ะ5
ครับ
ml ค่ะ
ครับ
เหมือนกันเท่ากันเลย
อืมครับผมหมายถึงว่าตัวอาหารเสริมของเรา
อาหารเสริมพี่ก็ใช้เนี่ยแหละค่ะอาหาร1 กิโล ก็ใช้อาหารเสริม3 ml
ครับ
และธาตุก็5 ml
ครับ
คลุกตลอด
ก็คลุกตลอดก็มีอัตราส่วนประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมช่วง20วันแรกถึง1เดือนเนี่ยครับเราก็ให้อาหารวันละมื้อกับก้ามกราม
ใช่ค่ะ
มีการจัดการเรื่องของ เรื่องของ พื้นบ่อหรือว่า
ลงจุนค่ะทุกอาทิตย์ค่ะ
ใช้จุลินทรีย์ทุกอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือลงทุกอาทิตย์เลยแล้วเรื่องของคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างพี่มีการตรวจวัดอะไรพวกนี้บ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ อ๋อวัดแร่ธาตุวัดอะไรวัดเองค่ะ
วัดเอง
ใช่ค่ะ
อืมครับผม
เพราะมีน้ำยาทุกตัว
ก็คือเรามี test kit เราก็วัดเอง
ใช่ค่ะ
ครับเราต้องคุมค่าน้ำให้ได้อยู่ที่เท่าไรครับในส่วนที่ว่าเราคิดว่าเราเหมาะสมกับที่แนวทางการเลี้ยงของเรา
pH เหรอคะก็จะห้ามไม่เกิน 8.5 ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนแม็กแคลนี่ก็ กำกลางไม่เท่าไหร่ค่ะต้องอยู่ที่กุ้งขาวเนอะค่ะ
อ๋อครับผมถ้าช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ได้เน้นมากใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วช่วง20วันถึง1เดือนแรกปุ๊บโอเคเราเลี้ยงก้ามกรามแล้วเนี่ยมันจะอยู่ไซซ์ที่เท่าไรครับพี่เราหลังที่เราเลี้ยงไป
อืม มันก็อยู่ประมาณไซส์เดินขึ้นมาก็น่าจะอยู่ประมาณ100ตัวบางทีก็ไม่ถึง100ตัวโลค่ะ
ประมาณก็คือขึ้นมาอีกประมาณเท่า ลดมาจาก250ตัวประมาณ100 ตัวหรือว่าแบบต่ำกว่า100ตัวโล
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่าโตเร็วนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นคือจะเป็นส่วนของ step กุ้งขาวแล้วกุ้งขาวนี่เราเอามาเราต้องเราคือเรามาลงเราลงเลยใช่ไหมครับผมปล่อยเลยหรือยังไงครับต้องมีการ
ลงแร่ธาตุก่อน
ลงแร่ธาตุก่อน
สมมุติว่ากุ้งเราจะลงพรุ่งนี้เย็นนี้เราต้องลงแร่ธาตุ
อืม
เตรียมน้ำ
ครับ ครับผม
ลงจุน
ครับผม
ให้พร้อมทุกอย่าง
ก็คือมีการเพิ่มจุลินทรีย์ลงแร่ธาตุไปลงแร่ธาตุไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือเราก็ต้องให้เพิ่มอย่างที่บอกว่าตอนแรกกุ้งก้ามกรามเราไม่ค่อยเน้นแต่พอกุ้งขาวก็ต้องเน้นแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าโอเคน้ำระดับแร่ธาตุตัวเนี้ยโอเคแล้วพร้อมแล้วสำหรับเลี้ยงกุ้งขาว
ก็วัดแม็กให้มันขึ้นมาสักนิดนึงอะค่ะ
ครับผม
เพราะว่า ถ้ากุ้งขาวลงไปแร่ธาตุไม่พอเดี๋ยวมันจะร่วงอะค่ะ
อืมครับผมแล้วในส่วนของตัวกุ้งขาวเนี่ยเราต้องมีการปรับเราต้องมีการเพิ่มความเค็มไหมครับผม
ก็มีนิดนึงค่ะบางครั้งก็เกลือบางครั้งก็น้ำเค็ม
ก็ใช้น้ำเค็มเติมเอา
นิดหน่อย ใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะขึ้นมาประมาณ2แต้ม3แต้มพอเลี้ยงๆไปมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะ
<chuckles> เลี้ยงๆไปมันก็หายไปเอง
ใช่ค่ะ
ครับแต่ช่วงแรกคือต้องมีความเค็มนิดหนึ่งเพื่อให้อัตรารอดกุ้งขาวดีขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่า จากฟาร์มเขาอะมาน้ำเขาจะตัดน้ำมา3แต้ม2แต้ม
ครับ
ถ้าบ่อเราไม่มีแต้มเลยใช้แต่แร่ธาตุกับเกลืออย่างเดียวมันจะติดอัตราการรอดน้อยมากค่ะ
อืมครับผมตรงนี้คือกุ้งขาวมาเนี่ยครับเราปล่อยอัตราเท่าไรครับผมบ่อ4ไร่
4ไร่เหรอ4ไร่ 50,000ตัวต่อไร่ค่ะ
ประมาณ 50,000ตัวต่อไร่4ไร่ก็ประมาณ200,000
ค่ะ
200,000ตัวก็คือว่าถือว่าไม่ได้
บางค่ะนี่บางค่ะ
ถือว่าไม่ได้หนาแน่นเลยถือว่าบาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้คือ concept ตรงเนี้ยครับผมอย่างที่บอกก็คือว่ากุ้งขาวเนี่ยกับกุ้งก้ามกรามเราใช้อาหารเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ครับ
ใช้กินคู่กันไปได้เลยเพียงแต่ว่าตอนเล็กเนี่ยกุ้งขาวเราก็จะให้อาหารเม็ดเล็กนิดนึง
ครับ
ผสมกับอาหารก้ามกรามไปเลยเม็ดใหญ่ 3P
อืม อืม
แล้วพอไป สัก 20 วันแล้วก็เปลี่ยนไซส์เบอร์อาหาร
ครับ
คราวนี้ก็ทานด้วยกันไปเลย
ครับผมก็คือกินตัวเดียวกันไปเลย
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยครับผมก็คือต้นทุนเราจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงสัตว์น้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยประมาณ 60% ก็คือต้นทุน 60% คืออาหารตรงเนี้ย พี่อัมพาเนี่ยมี concept ในการลดต้นทุนในเรื่องของอาหารยังไงบ้างครับผม
พี่จะใช้อาหารโปรตีนไม่สูงมากแต่ว่าใช้โปรตีนสกัดคลุกอาหารเพิ่มไป
ครับ ครับอาหารโปรตีนไม่สูงเนี่ยเท่าที่ลองใช้ดูอะเรา มีเขาเรียกว่าทำให้ผลการโตเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงไหมถ้าเทียบกับแบบเดิม
เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ดีไม่ดีเราใช้โปรตีนเสริมไปตรงนี้จะโตดีกว่า
ครับ
ที่ว่าใช้โปรตีนสูงๆแล้วไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มไปเลยอะค่ะ
อืมครับผมแล้วตอนนี้ปัจจุบันของพี่ใช้อาหารตัวเป็นอาหารตัวไหนอยู่ครับที่ว่าอาหารโปรตีนไม่สูงอะครับ
ก็ ออนไลน์ค่ะ
ครับ
3P ออนไลน์แล้วถ้าโตขึ้นมานิดก็จะใช้เบอร์ 4S ออนไลน์
ครับเป็นอาหาร
และก่อนจับก็จะใช้โพคาเบอร์ 5 ค่ะ
อ๋อก็เป็นโพคาออนไลน์เบอร์ 3P แล้วก็ 4S แล้วก็เป็นโพคาเบอร์5
ใช่ค่ะ
ครับผมก็คือใช้มาเรื่อยๆตัวนี้
ใช่ค่ะ
step แล้วการจัดการอาหารหลังจากที่เราเลี้ยงกุ้งขาวไปเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวิธีการให้อาหารไหมครับปริมาณการให้วิธีการจัดการยังไงบ้าง
อ๋อก็จะเปลี่ยนเป็น2มื้อค่ะเช็คยอเร็วขึ้น
ครับ
11 โมงหรือเที่ยงนี้เราต้องเช็คยอแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าหมดเร็ว2 ชั่วโมงเราก็หว่านได้เลย
หมายถึงว่าเราให้มีปริมาณเริ่มต้นไหมครับเพราะกุ้งขาวนี่เขาจะ
กุ้งขาวเหรอพี่ใช้200,000พี่ใช้4 โล
ก็200,000ก็4โล
ใช่ค่ะจากวันแรก
ก็คือแสนละ2โลวันแรกอันนี้รวมนี่อันนี้คือรวมก้ามกรามด้วยเปล่าพี่หรือว่าไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะเฉพาะ
ก้ามกรามก็แยกต่างหากปริมาณก็แยกต่างหากพอแล้วก็เดี๋ยวมาคลุก
ใช่ค่ะ ผสมกันค่ะคลุกผสมกันค่ะก็เรารู้อยู่แล้วว่ากุ้งก้ามกรามเรากินวันหนึ่งกิโลแต่เราก็คลุกของกุ้งขาวเพิ่มไปแล้วก็ผสมกัน
ผสมกัน ครับ ครับผม อืมครับตรงนี้คือ ก็คือ200,000ให้4โล
ใช่ค่ะ
แล้วมีการเริ่มไล่ระดับอาหารก็คือว่าเราเช็กยอวันละก็คือให้อาหารวันละ2ครั้งแล้วเช็กยอ
ใช่ค่ะ
ถ้าหมด ก็เพิ่ม
เพิ่มใช่ค่ะ
เพิ่มยังไงเพิ่มทีเยอะไหมครับพี่
พี่เหรอพี่เพิ่มวันละโล
วันละโล
ใช่ค่ะ
เพิ่มวันละโลแล้วเป็นไงครับกินดีไหมครับผม
ก็ดีนะคะก็ถ้ามันหมดเร็วเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยอีกถ้าเราไม่หมด อาหารสมมติว่าเราเช็คเที่ยงนะยังไม่หมดเราก็คงค้างไว้แค่นี้
อืม
วันละแค่กิโลเท่านี้เท่านี้
ครับ
ถ้ามันหมดเร็วขึ้นเราก็ค่อยเพิ่มขึ้น
อืม
ดูจากยอเป็นหลักถ้ายอไม่หมดเราก็ไม่หว่าน
ถ้ายอไม่หมดก็ไม่หว่าน
ใช่ค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพื้นเสีย
อืม
อาหารเหลือ
ครับ
แล้วมันก็จะเวอร์อาหารด้วยค่ะ
ครับต้นทุนเราก็สูงไปอีก
ใช่ค่ะ
บานไปอีก
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้ครับผมหลังจากที่เราเลี้ยงเนี่ยพอเราปล่อยกุ้งขาวเราก็จัดการให้อาหารทำตาม step การเลี้ยงไปเรื่อยๆของพี่ปิดบ่อที่กี่วันครับผม
ไฟที่แล้ว74 วันค่ะ
74วัน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือนับระยะที่
กุ้งขาวของกุ้งขาว
รับตั้งแต่วันที่ลงกุ้งขาว
ใช่
ก้ามกรามอีกประมาณ20-30วัน
ใช่ค่ะ
ก็รวมเป็นประมาณ100วัน104วัน
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากเขาจะนับก็คือนับที่กุ้งขาว
อืม
ไม่นับที่ก้ามกรามเพราะส่วนมากบางเจ้าเขาจะจับอยู่ที่50
ครับ
กว่าวันถ้าอยู่ไม่ได้60 วันเต็มที่พอ60 วันปุ๊บบางคนไซส์เขาได้เขาก็จับเลย
อืม แล้วของพี่อำภามีไซส์ที่ว่าเราต้องเลี้ยงให้ถึงมีเป้าหมายในว่า
พี่รอราคาไงคะ
รอราคาอย่างเดียว
ใช่
ครับ
รอราคาพี่ถึงจับ
อืมครับผม
เพราะว่ากุ้งเราอยู่ได้
ครับ
ถ้ากุ้งเราอยู่ไม่ได้เราก็ต้องจับ
อืม หมายถึงว่าปริมาณการเลี้ยงอัตราความหนาแน่นเท่านี้แนวทางอย่างงี้การให้อาหารแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราถือว่าเราเลี้ยงกุ้งได้สบายแล้ว
ใช่ค่ะอยู่ที่น้ำด้วยนะคะ
ถูกไหมครับ อา
เราต้องดูน้ำให้ดี
เป็นยังไงบ้างครับเล่าเทคนิคให้ฟังหน่อยนอกจากลงจุลินทรีย์แล้วมีการจัดการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำยังไงบ้างครับผม
ต้องลงจุนทุกอาทิตย์ ก็ของพี่เช็คน้ำทุกอาทิตย์นะ
อืม
วัด pH วัดไอเนี่ยค่ะแม็กวัดแคลค่ะ
วัดแร่ธาตุวัด pH
ส่วนมากจะเน้นคือ alkaline
อา
นี่เช็ค4วันเช็ค4วันเช็ค
ครับ Alkaline ต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไรพี่ของพี่
alkaline เหรอคะไม่ให้ต่ำกว่า120อะค่ะ
อืม น้ำเดิมๆนี่มาเท่าไรอะครับ
น้ำเดิมๆอะคะมาใหม่ๆก็มันอยู่ประมาณ8หยด9หยด
ครับ
คูณ17เข้าไปค่ะ
อืมตรงเนี้ยเรามีวิธีการในการ maintain เรื่องของ Alkaline อะไรยังไงบ้างครับลงจุลินทรีย์
ถ้า alkaline ไม่ขึ้นพี่ก็จะใช้เนี่ยค่ะปูนแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ
อืม
ช่วยเพิ่ม alkaline ได้
ครับผม ก็คือเพิ่มคือ Alkaline ให้ไม่ต่ำกว่า120
ใช่ค่ะ
ก็รักษาให้อยู่ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะถ้า alkaline ต่ำกุ้งก็ไม่ค่อยลอกคราบค่ะ
อืมครับผม ตรงนี้คือแล้วเรื่องลงจุลินทรีย์ ลง Alkaline แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราให้แร่ธาตุโดยการผ่านการคลุกให้กินโดยตรงใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้หัวแร่ธาตุเข้มข้นนะคะ
ตรงนี้มันเห็นผลยังไงบ้างพี่
คือเรากินเข้าไปมันโดยตรงเลยนะคะใส่ในน้ำอ่ะมันละลายไปมันต้องใส่ใช้เยอะแต่อันนี้เราใช้ไม่เยอะคือกินก็คือได้กินทุกตัวไงคะ
ได้กินทุกตัวเลย
ใช่
ก็คือ direct เข้าไปเลยตรงโดยตรงเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่ามันก็ทำให้ต้นทุนเราลดตรงนี้ไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะลดได้เยอะเลยค่ะ
จากเดิมเนี่ยพี่แนวทางการเลี้ยงอะต้นทุนน่ะทั้งเปลี่ยนอาหารด้วยเปลี่ยนเรื่องของวิธีการจัดการเนี่ยต้นทุนเราลดมามีการจับตัวเลขไหมว่าลดมาขนาดไหนพี่พอบอกได้ไหมครับ
เยอะเยอะค่ะ อย่างอาหารพี่อ่ะจ่ายที200,000กว่า200,000กว่าขอบที่แล้วพี่จ่ายแค่160,000
จากเดิมที่ว่าค่าอาหารทั้งขอบประมาณ200,000กว่าบาท
ใช่
แต่ขอบที่แล้วเหลืออยู่160,000
ใช่
แล้วราคาแล้วเราขายกุ้งได้เท่าไร
กุ้งไฟที่แล้วก็ได้เยอะด้วย
อืม
ได้เยอะกว่าทุกไฟ
ครับเท่ากับว่ากำไรเราก็เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
และแร่ธาตุเราก็ใช้น้อยลง
ครับ
จากที่ว่าใช้แม็กเป็นตัน2ตัน30ลูกยังไม่หมดเลยค่ะไฟที่แล้ว
ตอนนี้ ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราเปลี่ยนจากการที่ว่าเราหว่านลงบ่อแล้วก็มาให้กินโดยตรงอะนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยบางคนเขาก็สนใจเฮ้ยเป็นแนวทางที่ดีนะแต่คราวเนี้ยเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างมันก็สำคัญในเรื่องของอัตราความหนาแน่นด้วยถูกไหมครับ
บางคนเขา ขี้เกียจคลุกไงคะ
อืม
เพราะว่าคลุกอ่ะบางคนมันเขาต้องใช้มือไงแล้วเยอะๆแต่ของพี่มีเครื่องไง
ครับ
พี่มีเครื่องทุ่นแรง
อ๋อ ครับก็เลยว่าเราก็สามารถที่จะเตรียมอาหารได้ทุกมื้อแล้ว
ใช่
ครับผมตรงนี้จุลินทรีย์เราก็สำคัญลงไม่ขาด
ใช่ค่ะจุลินทรีย์นี่สำคัญเลยค่ะ
อาทิตย์ละ1ครั้ง
ใช่ค่ะ
ครับผม
บางทีก็อาทิตย์ละ2ครั้งด้วยถ้ากุ้งโต
อืม
กุ้งมีอายุเยอะขึ้นค่ะอาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง
ครับยิ่งแบบ60วันขึ้นไป 50 60
ประมาณ
40
40 กว่าวันนะคะพี่ก็ลงอาทิตย์2ครั้งละ
40 วันก็ต้องลงความถี่มากขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเขากินอาหารเยอะเราต้องจุลินทรีย์ย่อยสลายพื้น
ครับผม อืม ครับผมอาหารนี่เราก็ต้องปรับการให้ปริมาณการให้ตามหน้างานจริงนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าโอ้โฮ
เพิ่มขึ้นไม่เราต้องเช็คที่ยอถ้ายอหมดเราก็เพิ่ม
เพิ่มแบบ
ถ้ายอไม่หมดเพิ่มไม่ได้
อืม
พื้นเน่าแน่นอน
ครับผมหลัก
แล้วก็เวอร์อาหารด้วย
เช็คยอนี่เราหลังจากหว่านไปประมาณ
ของพี่เหรอส่วนมากจะเข้ามา11 โมงหรือเที่ยง
11 โมงถึงเที่ยงเราให้ตอนเช้าประมาณ
7 โมง
7 โมงเช้า
ใช่
ก็หว่านตามหน้างานเราเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคมาถึงในเรื่องของการคว่ำบ่อจับคว่ำบ่อบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเราจับกุ้งเราเลี้ยง74วัน
ค่ะ
เป้าหมายในการเลี้ยงกุ้งของเราจับกุ้งยังไงบ้างครับพี่คว่ำทั้งหมดเลยหรือว่า
ความทั้งหมด
คว่ำทั้งหมด
ค่ะ
อืม
ก็ทั้งก้ามกรามทั้งกุ้งขาวก็คือไปพร้อมกันหมดเลยบางที่เขาจะดักไอ้โง่เอาเฉพาะกุ้งขาวออกก่อนพี่ไม่
ใช่หรือ บางที่ partial ออกก่อนรอบหนึ่งเอากุ้งขาวไปก่อนบางทีอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่ทำอย่าง
ใช่ใช่ ใช่ กุ้งช้ำค่ะกุ้งช้ำ
ช้ำใช่ไหมครับ
ใช่บางทีนะอยู่ได้ไม่กี่วันก็ต้องจับตามกุ้งตาย เสียหายเยอะค่ะ
อืม ครับ
ก็อยู่ที่ คนจับด้วยถ้าเขาทำไม่เป็นอะไรเงี้ยกุ้งช้ำตาย
อืม
ลอยขึ้นเต็มเลยแหละ
ครับ
สู้เราคว่ำบ่อไม่ได้
เราคว่ำบ่อทีเดียวก็คือตมันก็เข้ากับ concept ของพี่ที่ว่าเราปล่อยก้ามกรามก่อนเพื่อจะให้โตทันกัน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปริมาณผลผลิตเป็นยังไงบ้างพี่ตอนคว่ำบ่อก้ามกรามกับกุ้งขาว ก้ามกรามได้ประมาณไซซ์เท่าไรกุ้งขาวได้ไซซ์เท่าไรครับผม
ก้ามกรามอะเหรอคะประมาณ10 ตัวโลค่ะ
10ตัวโล
ค่ะตัวผู้นะคะ
ครับ
ตัวเมียก็อยู่ที่ประมาณ30 ตัวโล
อ
หรือ20 กว่าตัวโลแล้วแต่
ืม อืมแล้วกุ้งขาว
กุ้งขาวไฟที่แล้วบ่อนี้90 กว่าตัวบ่อนี้80 กว่าตัวค่ะ
80กว่าตัว
ก็คือตีไซส์เดียวนะ ไม่ได้แยกไซส์บางแพไปแพเขาจะคัดไซส์หัวไซส์หางแต่คือเราขายตัวเดียว
อา ครับ ครับ เราขายเป็นไซซ์เดียว
ไซส์เดียวเลย
ไซซ์รวมแล้วก็
เพราะไซส์หัวบ่อเนี้ย60 กว่าตัว
อ๋อมันก็คละ
ชั่งดูแล้ว
อ๋อครับผมแต่
แต่คือเราขายกลางคือทีเดียวชั่งทีเดียว
ครับ
ไซส์เดียวเลยแต่ถ้าเกิดเราไปแพอะแต่คือพี่ขายปากบ่อไง
ครับ
ทั้งกุ้งขาวทั้งก้ามกรามเลย
อืม
ก็คือตีตัวเดียว
ก็ตีเป็นไซซ์เดียวทั้งกุ้งขาวกับก้ามกราม
ใช่
ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ราคาถูกมากค่ะ ถูกมาก
ทำให้เราต้องพยายามที่จะ ลดต้นทุนนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อาหารเนี่ยสำคัญเลยค่ะเพราะว่าจะไปหมดกับค่าอาหารเนี่ยบางเจ้าขายได้แสนกว่าค่าอาหารหมดไป60,000ละแล้วไหนจะค่าตัวค่าอะไรเข้าเหนือหมด
ไม่รวมค่าไฟค่านู่นค่านี่ยังไม่รวมค่าแรงตัวเองนะ
ใช่ ใช่ใช่คือเขาใช้อาหารกันแพงอะ อย่างใช้ บางเจ้าใช้ลูก900กว่า
อืม
ของพี่ใช้700เนี่ย มันต่างกันเยอะไหมล่ะ
โอ้โฮถุงหนึ่งก็ประมาณ200แล้ว
อา
ใช่ไหมครับ
ใช่ มันลดไปกันเยอะถึงแม้ก่อนจับเราใช้โปรตีน42 42มันก็แค่800กว่า
ครับ
แต่ถ้าเราไปใช้ยี่ห้ออื่นมันก็เยอะนะเมื่อก่อนพี่เคยใช้ของลีโปรตีน42ก่อนจับลูกละ1,200
อืม อืม
กับลูกละ800กว่าต่างกันเยอะ
ครับ โปรตีน42ก่อนจับจะต้องใช้ให้อาหารโปรตีนสูงด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เพื่อให้เนื้อมันแน่น
ให้เนื้อแน่น
ใช่
อืมครับผมเพราะต้นทุนตรงเนี้ยค่าตัวอาหารเนี่ยมีผลต่อกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกที่พี่อำภาเล่าให้ฟังตอนแรกคือเมื่อก่อนราคากุ้งดี
ใช่
ดีมากกำไรก็ได้เท่านี้แต่ตอนนี้ราคากุ้งไม่ดีแต่เราก็ได้ส่วนต่างกำไรพอๆกันกับตอนนั้นเพราะว่าเราต้องปรับตัวนะพี่นะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ก็คือปรับอะไรบ้างพี่เรื่องของการเลือกใช้อาหารต้นทุนต่ำแต่ว่าในเงื่อนไขของอาหารต้นทุนต่ำก็ต้องมีคุณภาพให้เราสามารถเลี้ยงกุ้งได้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็เรื่องของการเสริมเรื่องของ
เพิ่มโปรตีนเข้าไป
เพิ่มโปรตีนเข้าไปอาหารเสริมต่างๆ
ใช่ ใช่แร่ธาตุเข้าไปคลุกอาหารแร่ธาตุใช่ค่ะ
การคลุกอาหาร โดยใช้แร่ธาตุ
ค่ะ
ลงจุลินทรีย์บำบัดน้ำ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือสำคัญ
ใช่ค่ะ
ครับผม
บางคนเขาไม่ค่อยลงจุนกุ้งก็อยู่ได้ไม่นานไงคะ
พื้นบ่อก็จะไปคุณภาพน้ำก็จะไป
ใช่ใช่ แล้วคราวนี้กุ้งก็ไม่โตก็ต้องจับก็ไม่ได้อะไร
ครับ ครับ อีก2ประเด็นที่สำคัญเมื่อกี้ผมก็ลืมว่าที่พี่บอกตอนแรกคือเรื่องของ การคัดเลือกลูกกุ้งก็สำคัญอัตรารอดก็มีผลต่อต้นทุน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะบางทีอะ เขาไม่ได้เช็คพื้นไม่ได้เช็คที่ว่ากุ้งติดไม่ติดก็คือหว่านอาหารบางคนเขาไม่ใช้ยอเลยนะคะไม่เช็คยอเช็คแต่พื้น
อืม
ว่าไปเช็คพื้นอาหารไม่มีก็หว่านพอจับมากุ้งขึ้นมาไม่ถึงตันแต่อาหารหมดไป2-3ตันเนี่ย
โอ้โหหว่าน
ก็เข้าเนื้อไปเยอะแล้วค่ะ
เอาเหมือนกับเอาเงินไปหว่านทิ้งในบ่อเลยนะพี่เงินไปโปรยในบ่อเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ตรงนี้ก็สำคัญทั้งสายพันธุ์กุ้งขาวกุ้งก้ามกรามที่ต้อง
ใช่ ก็ดูที่ปลอดโรคด้วยค่ะ
เชื่อถือได้ ต้องปลอดโรคด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมบ่อที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะตากบ่อนานอยู่นะตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็หว่านปูน ส่วนมากปูนที่ใช้ก็จะเป็นปูนขาวกับโดโลไมต์แล้วก็ปูนแคลเซียมคาร์บอเนต
ครับผม
เขาเพิ่มแคลเซียมให้กับ ดินด้วยค่ะ
อืมครับผมก็สรุปแนวทางนะครับของทางพี่อำภาคือว่าเลี้ยงกุ้ง ความหนาแน่น พอเหมาะ
ค่ะ
เน้นลดต้นทุนโดยการที่ว่า1คุมเรื่องของตัวต้นทุนค่าอาหาร
ใช่ค่ะ
ค่าแร่ธาตุ
ใช่ค่ะ
ใช้จุลินทรีย์การจัดการที่ดีตรงนี้ก็คือเป็น 4ปัจจัยทำให้เราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงในภาวะที่ราคากุ้งเป็นแบบนี้นะพี่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับเกี่ยวกับสถานการณ์ราคากุ้ง
โอ้โฮถูกมากแต่ถ้าเราไม่ลดต้นทุนนะคะก็ยังถ้ายังเลี้ยงแบบเดิมๆอยู่ก็คือเน้นอาหารโปรตีนสูงก็เข้าเนื้อค่ะไม่เหลือกันหรอกค่ะ
อืม ไม่เหลือใช่ไหม
ที่จับๆกันมาคือไม่เหลือไปจ่ายค่าอาหารค่านู่นค่านี่หมดแล้วลงตัวใหม่ไม่มีอีกแล้ว
อืมอันนี้ประสบการณ์ตรงจากตัวเองเลยป่ะพี่เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าเราเป็นคนเลี้ยงว่าถ้าต้นทุนอาหารหรือว่าต้นทุนขนาดสูงขนาดเนี้ยไปต่อลำบากละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับอ้ออีกเรื่องนึงที่อยากจะ คุยกับพี่คือว่า ราคาเกิดอะไรเกิดขึ้นกับกุ้งราคากุ้งก้ามกรามนะตอนนี้อะพี่
ก็ COVID-19 ไงคะ
เต็มๆเลยใช่ไหมฮะ
ส่งออกไม่ได้ใช่ค่ะส่งออกไม่ได้
ปกติก็คือจะมีในเรื่องของออเดอร์ที่มาจากทางประเทศจีน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับกุ้งก้ามกราม
ใช่ ค่ะ เพราะมีพี่ที่เป็นชมรมกุ้งที่ลาดลีอะค่ะเขารับออเดอร์มา5,000 ตัน
ครับ
ก้ามกรามแต่ยังส่งไปไหนไม่ได้เพราะว่า
อืม
จีนส่งออกไม่ได้
กระทบเต็มๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ถ้าส่งออกได้ราคาก้ามกรามจะดีมากเลยค่ะ
ครับ
แบบว่าสมมุติว่าเราขาย200เนี่ยดีไม่ดีได้ถึง300
ครับผม
เขาบวกให้เพิ่มให้อยู่แล้ว
โอ้โฮ
แต่ว่านี่คือส่งไม่ได้คืออะไรก็ไม่ได้เลยค่ะขายแต่ในประเทศอย่างเดียว
เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องลดต้นทุนแล้วให้ตัวเองอยู่รอดก่อนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รอให้สถานการณ์คลี่คลายกว่านี้นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อำภามากเลยสำหรับข้อมูลในการเลี้ยงในสภาวะที่ให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ลดต้นทุนเพื่อให้เราอยู่รอดได้
ใช่ค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับพี่อำภามีอะไรอยากจะฝากไหมครับผม
อืม <chuckles> ไม่มีอะไรอยากให้ราคากุ้งมันดีกว่านี้ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ต้องให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้นะพี่เรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม ได้ครับยังไงต้องขอขอบคุณพี่อำภามากครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ